ค่ะมื้อนี้กับพา เอฟ ซี มาเยี่ยมแม่ปันเด้อค่ะ ซื้อโทรศัพท์มาให้แม่เฮาแม่เฮาโศกหมานสองงวดแล้ว แต่ว่า เอฟ ซี ก็ว่าซื้อบ่ได้แม่เอ้ยว่าซั่นแม่ปันทุ่งฝนเฮานี่ล่ะจ้า ปันบอกต่องวดโดดโดดเข้าของเราตลอดจ้ะสองงวดแล้วเด้อ เอฟ ซี เด้อแซมเฮานี่ ตั้งแต่ไปขอเลขมาก็มีแม่เฮาที่เข้าต่อกันเนาะพ่อที่เนาะ
ฝันดีแล้วว่าซั่นเอารถน้ำแม่นี่ถือแน่นอนเพิ่นว่า
<laughs> แม่เฮาคนบุญจ้ะดีใจหลายเนาะได้ของมาตอนแล้วแม่เอ้ยให้ลูกหลานถือกนำสุคนเด้อให้ เอฟ ซี ถือกนำซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้เบาไปซุ่มไปแซวกันจ้ะให้แนวทางเนาะ พอสิได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้น้องก้อยก็จะบอกเลขวัน
หลังวันพระหลังวันพระ
นี่ละ หลังวันพระให้น้องก้อยตั้งจิตขอดีๆก่อนจ้าน้องว่าถ้าบ่มั่นใจจะบ่ปล่อยแต่ เอฟ ซี ก็ตามต่อเด้อค่ะเด้อนี่พามาหาแม่เฮาค่ะก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะที่ติดตามให้กำลังใจพ่ออุทิศกับแม่พิมพ์จ้ายังไงก็ตามต่อตามเบิ่งเด้อค่ะยามดวงมากก็มาอีก
เอาของมาฝากแม่เฮา
แม่นี่เด้อแม่ปันเด้อ
ซื้อโทรศัพท์ใหม่มาฝาก
แม่ปัน แม่ปันนำโชคเด้อจ้าเด้อสองงวดละเด้อเดี๋ยวสิว่าบ่บอกเด้อแม่เฮาแม่เฮาคนดวงหมานดวงเฮงเด้อค่ะนี่ละจ้าโทรศัพท์มาให้พ่อได้รับ
เมืองหนึงหันเมืองหนึงหันแม่แม่เพิ่นให้เจ็ดหาหาหาเจ็ดเลยให้หาเจ็ดเด้อเมืองหนึงหัน
ต่องวด
ต่องวดแต่ว่าเกือบมาบ่ทันแม่เฮาเพิ่นสิไปอั่น
เกิดมาบ่ทันแม่สิไปสกล
ไปสกลไปธุระ
ว่าสิไปสักคนเกี่ยวเขาซอยลูก
เออ เอาพ่อใหญ่ไปนำบ่นี่แม่
บ่บ่เอาไปให้เป่าเฮียน
ไปไปจักมือจ้ะแม่
เกี่ยวแล้วก็มาบ่โดนดอกสองสามมื้อนี่ละ
บอกอืม
เขามันบ่หลายมันเขามันลงแล้วเลยอยากไปซอยมันเนี่ยมันแล้ว
จ้ะ ก็เลยดีใจแห้งเด้อสิของขวัญมาให้แม่เฮาแม่เฮาให้ตองวดพ่อมือนี่
แม่เฮาให้แล้วแม่นบ่
แม่เฮา ให้ตองวดกับแม่นอยู่แล้วแม่อะเอาไปให้ร้านอัน
ให้ให้เด็กน้อยเขาเฮ็ดให้ได้แม่แล้วลูกก็เฮ็ดบ่เป็นคือกัน
ให้เล็กน้อยเขา โทรได้เลย
ว่าสิเอาอันสไลด์มาย่านอันโทรไปจีบผู้บ่าวนะก็เลยเอาแบบจังซี่ยังบ่เห็นหน้าผู้ใด
ว่าจะเอาสไลด์มาให้ย่านแดนไปเบิ่งเดี๋ยวให้แม่บอกถึงหลายๆก่อนจังว่ากันอีก
เอา แม่แม่เพิ่นสิเว้าหยังให้ฟังมื้อเหนียว
แม่สิเว้าเดี๋ยวไปเพิ่มเด้อพิมพ์ขออัน
เออ อืมนั่นล่ะถาม
แม่เขาจะให้ตรงหัวเด้อพี่แม่ให้ตัวใด
ตั้งแต่บ่ได้ใส่วิกครับขายออกจากสองคันได้ไหมเซาขายของได้ไหม
ก็ขี่ไปม่วนนี่ล่ะนี่ล่ะแม่เฮาบอกแม่พิมพ์สิให้ตัวใดนี่อาจารย์ดังแล้วเด้อคนดังแล้วเด้อคันเข้าก็งวดงวดที่สามเด้อนี่แต่ว่าผมแม่แม่เพิ่นว่าฝันเมื่อคืนนี่บ่ไอ้แม่
แม่เฮา
นี่ล่ะ
ฝันดีอยู่มื้อคืนนี่ก็ได้
นี่ล่ะจังว่าว่านี่ล่ะ
แต่ว่าว่าสิไปซื้อหอดมือมาข้าแต่ยากหอดบ่ไปซื้อเลขออกมาว่าหาเจียวหาแดกเออ
อืม ฟังผู้เฒ่า
แม่ไปซื้อเขาก็คืนคือเก่าจ้ะ
เขาก็คืนแม่ถ้าซื้อก็คืน
บ่เป็นหยัง ว่าแต่เลขแม่เขานี่ว่านี่ล่ะสิซื้อไว้เลยซื้อลอตเตอรี่หลายๆเลยเป็นหาโปรด
อันงวดสามที่ก็เป็นสี่ละมือสิซื้อกันมือออกกันสิไปก็บ่ได้
นี่แม่เฮาให้โศกเด้อ
อืม
เอฟ ซี เด้อให้ตองวดเลยเด้อนี่จ้ะแม่ปัน
แต่ละ
แม่ปันนำโศก
สี่หกสี่เจ็ดกับหกเจ็ดเอามาโดนใจแต่เนาะบัดนี้เนาะ
นี่
โดนใจตัวทั้งใต้นี่แม่แม่
อันนั้นตัว
<laughs>
แต่แต่แม่แม่เน้นตัวใดงวดนั้นแม่ก็เน้นให้อยู่เด้แม่เน้นตัวใดแม่มากหนูสิวง
งวดนั่นงวดนั่นสามหานี่เนาะ
จ้ะแม่แม่สิเน้นตัวใดหนูสิวงให้
เอาเอา เอาตรงนี้
ตัวนี้แม่นบ่จ้ะแม่ ทั้งนั้นบ่แม่
อืม
ตัวมากมันบ่จ้ะ
มากเบิด
มักเบิดเลข
เอาเอานี่ล่ะจัน
คันซื้อซื้อท่อกัน
นั่น
เออ
อย่าว่าบ่ซื้อแม่นบ่
ฟังแม่เฮา อ่ะแม่ให้โชค
บ่
เอฟ ซี ให้ลูกให้หลานให้พรพร้อมคุณย่าให้พรแม่น
เออ ให้โชคให้มานงวดสิมาให้ได้หลายก็เก่าเด้อ
นี่แหละแม่แม่พิมพ์เด้อนี่เด้อ
ให้รวยให้รวย
<laughs> นี่แหละครับบ่หลายตัวครับสามตัวครับหก
ก็ให้เป็นแนวทางจ้ะ
ครับแม่พิมพ์แม่พิมพ์ว่าอย่างไร
ให้เป็นแนวทาง เอฟ ซี เด้อค่ะเด้อแม่เฮาอันผู้นำโศกเด้อค่ะแม่ให้งวดที่สองลอตเตอรี่ไว้เนาะโศกมันลำด้วยนะแม่เฮาแม่เฮาสิไปสกล
แม่เฮาก็สิไปธุระ ไปสะกดไปเกี่ยวเขาว่าซั่น
เกี่ยวเขา
สิไปเจียวเขาสกุลช่วย
จ้ะ
พุ่นน่ะ
ลูก
ไปโอเค
แม่นเบิดเลยมีแต่ผู้สิไปเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำแล้วพุ่น
มือเดียวกันสิแล้วเด้อ
แล้วก็ฝากเลยนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโพธิตแม่พิมพ์เนื้อย่างไม่สุกครับนี่แหละน้องนุ่งเพิ่นก็ย่ายสิไปเป็นประมุขประธานบ่ไอ้แม่ให้ยังไง
โอ้ยก็ไปเป็นลูกน้องคือเก่า เจียวน้ำลูก
<laughs>
ไอ้เจียวน้ำลูกคือเก่าหนละ
เกี่ยวเกี่ยว เอาเกี่ยวได้อยู่ติแม่บ่ปวดหลังปวดเอวบ่
เออก็เฮ็ดไปใช้ไปสักโอนเออ
นี่แหละแม่เฮาก็สิไปธุระ
เออ
เพิ่นเฝ้าอยู่
ไปเจียวเขาซอยบักเกี้ยงก่อน
เกียบมาบ่ทันเพิ่น
โอ้ของข่อยของพันเกี่ยวดอกหน้าโคกยังแต่หน้าท่านน่ะเกี่ยวแล้วเมื่อใดผู้เขาเจ้าสิเอิ้น
เอาหยังมาขายอะไรแม่
ได้ข้าวเมานี่เฮี้ยนข่อย
อ๋อนี่บ่
จ้าไปเอาข้าวเมาไปเฮ็ดงานออกก็มอก็อ้าว
เมื่อ เมื่อเมื่อใดล่ะสิมาให้แม่บัดนี้แม่เมื่อใดสิมาบัดนี้
ว่าสิไปจักสามสี่มื้อนี่ล่ะ
สามสี่มื้อเดี๋ยวบัดค่าในลูกสิแวะมาหาแม่อีกทีนึงเด้อแม่เด้อ
จ้าจ้า
เนี่ยแม่พิมพ์เจ้าเอาหยังฝากแม่เฮาฝาก
โอ้ของกินผลไม้มาไม่ไปให้แม่เฮาไปโลด
เออไม่ยากดอกจะมาถามแมวนี่
จ้ะ
โชค
ถามผู้ทั้งในอยู่
จ้
โชคให้ห
จ้ะ
า
มานเด้อให้ร่ำให้รวยเด้อ
จ้ะ ครับ
เป็นจังบุญจังคุณอันใดก็ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา
จ้ะ นี่ล่ะตั้งใจมาหาแมวก็คักล่ะแต่ว่ามาเห็นมากเกือบบ่ท่านหน้าที่สุดท้ายพอดี
เดินทางปลอดภัยได้ไหมเด้อ
จ้า
เอาโจกมาให้ลูกอีก <laughs> จ้าสำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำอยู่ก่อนเนาะค่ะเนาะ
เนี่ยแม่เฮาก็สิไปเกี่ยวเขาไปเกี่ยวเขาสักคนเนาะท่าน
เพิ่นไปเฮ็ดหน้าสองหม่องเด้
โอ้
ไม่เลขรถน้อยมันออกเลขรถตัวน่ะนะ
ปีหน้าละไปเฮ็ดให้ในเด้อ
หกหนึ่ง